ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ กับก็อดซิลล่า เดือนที่แล้วสิครับแต่ยัง50 sub อยู่เลยตอนนี้ มันเกินครึ่ง เกินครึ่งของ50 sub นั่นแหละนะ160แล้วสักที นะฮะ เป้าหมายผมก็คือ 1,000 นะแต่ก็ต้องรอไปยาวๆ 32 ปีนะ มาเข้ามาแล้วนะ แล้วก็เข้าไคจูเวิลด์มาก่อนนะ แต่ใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะเอ้ยผมไม่รู้วิธีการทิ้งลิงก์ฮะก็ให้ทุกคน เขียนไคจูเวิลด์แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าผมไม่ได้หลอกนะดูเห็นไหมมันเล่นได้จริง เดี๋ยวผมต้องไปสอนรับก่อน เดี๋ยวผมไปรับมาหลายตัวมากเลยฮะแต่แรกผมคิดว่ามันต้องเติมนะคือมันรับจริงนะ ซึ่งบางอันผมก็ไปดูวิธีการสอนรับมาบางอันผมก็ค้นพบมาด้วยตัวเองนี่อันนี้ผมค้นพบมาด้วยตัวเองนะหลัง ดมดู โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปสอนรับมันเลยเนี่ยนี่ EP แล้วเราก็กดมาที่แมปที่เห็นไหมฮะแมปตรงนี้กดเข้ามา ก็อาจจะสอนรีบร้อนหน่อยเพราะผมขี้เกียจทำคลิป วันนี้เราจะมาสอนหลายตัวเลยผมขี้เกียจทำ EP ของ EP 3นะ ไม่แบบมันยุ่งยากนะฮะ เดี๋ยวก่อนตอนแรกเราผมจะสอนรับหัวมูโตก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ขอหน้าตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกัน โอเคฮะตอนนี้โหลดก็ใกล้เสร็จแล้วนะเพลงขึ้นมาแล้ว ผมว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ ผมว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่ๆ ปิดเถอะ ขอเนื้อปิดเพลงนะเผื่อที่ติดลิขสิทธิ์ ผมช่องผมติดลิขสิทธิ์มาหลายครั้งแล้วแล้วให้เราเลือกเป็นโลดอนนะครับผม แล้วเราขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นมาบนนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะที่โลดอนมันเกิดตรงนี้ แล้วสังเกตตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วทุกคนบินไปเลยนะกดบินกดตรงนี้นะ กดบินไปเลยแล้วก็ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะง่ายง่ายกว่า แล้วพอทุกคนมาตรงนี้แล้วเนาะทุกคนเห็น ตัวของผมนะผมวันนี้จะมาสอนรับสัตว์ประหลาดใน Pacific Rim ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเน็ตโอ้โอ้ใจเย็นโลดอนใจเย็นใจเย็นลูกอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหม ใจเย็น ผมว่าโลดอนผมน่าจะชักกระตุกนะฮะ เจน แล้วเราก็บินมาที่หัวกะโหลกของคอง หัวกะโหลกลิงนะฮะไม่ใช่คอง เลยไอ้นี่ หยุดหยุดหยุดขอร้องขอร้องหยุดหยุด จะหยุดไหมเนี่ย ผมว่า OGM คุณหยุดให้ผมหน่อยนะฮะแล้วทุกคนเห็นสระน้ำตรงนี้ไหมครับผม เดินไปเลย เดินไปเอา ที่จริงผมกะว่าจะสอนเล่นแบบฟรีด้วยโปรนะผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันรับโดยไม่ต้องแล้วคุณก็มาเหยียบที่เนี่ย แล้วทุกคนก็จะได้อีเวนต์นะครับผม ซึ่งบอกเลยผมได้มาแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะทุกก็จะเห็นเหรียญตราตรงนี้นะถ้า เหยียบแล้วมันยังไม่ได้ก็ต้องเหยียบเรื่อยๆนะให้มันมีเหรียญตราขึ้นมาตรงนี้โอเค เผื่อที่เพื่อนแอดมานะฮะก็ดูให้ดูด้วยแหละ เสร็จแล้วนะให้ทุกคนบิน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูตัวนี้ เป็นตัวนี้นะผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ฆ่าตัวตายไป แล้วเราก็กดเข้า แล้วเราก็มาที่โลดอนเหมือนเดิมนะผม หรือว่าจะเล่นตัวที่ทุกคนถนัดก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้เอาโลดอนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนรับก็อดซิลล่า2014กัน เฮ้ยเดี๋ยว ให้ทุกคนบินมาตรงนี้นะบิน บินมาตรงนี้นะตรงตึกเนี่ยบินโชว์คนไปเลยว่าเราบินได้ แต่แตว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 แนวแนวแนวแล้วเราเห็นกระดูกตรงนั้นไหมฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกระดูกอะไร เราต้องกดเลิกบินไปก่อนฮะ ปุ๊บ กดนะมากดเลยปุ๊บ กดติดไหมเนี่ย กดติดบ่ กดติดกดติดขอร้อง อันนี้ไม่น่าจะติดแล้วนะผม ยังไม่ติดไม่ติด ติดเรียงเนี่ย โอ้ยยังไม่ติดอีก แล้วเราโอ้ย โอ้ยเจน เดี๋ยวเด้งโอเคแล้วทุกคนเห็นคีบหลังก็อดซิลล่าตรงนี้ไหมฮะผมแล้วก็เราเหยียบไปเลยเหยียบจนกว่ามันจะได้อีเวนต์นะฮะ เป็นก็อดซิลล่า24เสร็จแล้วเราให้เราบินมาตรงนี้ ใกล้ๆกันเลย ไม่ต้องไปห่างไกล แล้วเราเห็น อะไรด้านล่างนี้ไหมฮะ ปุ๊บกดยกเลิกบินไปก่อนเฮ้ยใจเย็นเจนโรดอนโรดอน โรดอน โล โลมันโอเคแล้วก็ลงมาเลยนะฮะ อย่าไปผิดที่นะอย่าไปตรงนี้นะให้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะตารูปคิงโดล่า กับก็อดซิลล่าเนี่ยแล้วเราก็มาตรงนี้โอ้ยโดโด ดึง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  GM เขาจะเก็บ เหรียญตราไว้ข้างล่างนะแล้วเราก็ไปเหยียบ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 แถวๆนี้นะฮะเหยียบเหยียบเหยียบแล้วมันก็จะได้เหรียญตรา ไปเดี๋ยวผมให้ดูก็อดซิลล่า2014ก่อน นี่ไง นี่เลย นี่เท่มากฮะ ผมชอบ 2014 มากกว่า 2019 อีก ผมชอบในเกมมากกว่านะ เพราะว่าดูท่าคำรามมัน นี่อย่างที่อ่ะ อยากให้ได้ยินเสียงมาก ปิดเพลงก่อนได้ไหม ปิดได้ไหมเนี่ย ผมลืมว่ามันปิดเพลงตรงนั้นได้ด้วยว่ะ ฟังเสียงนะ ฟังเสียง โคตรเท่ ไปเลยนิ้วโป้ง 5 6ซึ่งแต่ก่อนนะก็เสื้อ24นะมันผมจะไม่ค่อยมันตบเท่าไหร่มันจะกัดอย่างเดียวงับกัดคอมูโตะ กัดเละเลย ผมว่า รีบๆก่อนดีกว่าก่อนมันจะยาวไปตรงนี้นี่คือก็อดซิลล่า Burning นะหลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็น ก็อดซิลล่า2021ไม่ใช่นะคะมันเป็นก็อดซิลล่า Burning ที่เป็นร่างน้ำแข็ง ถ้าไม่เชื่อนะก็ลองกด skill ตรงนี้ดู แล้วดู แล้ว ดึง อี ได้ยินไหมอลังการมากส่วนตัวนี้ถ้าโจมตีแบบ Burning หมดก็จะเป็นตบนะผมตบ ต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนรับคิงกิโดล่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ตัวเป็นคิงกิโดล่าเหล็กนะครับผม คิงกิโดล่าตัวนี้นั่นเอง คิงกิโดล่าเหล็กนะย้ำนะฮะคิงกิโดล่าเหล็ก ผมไม่ได้บอกว่าเป็นคิงกิโดล่า MonsterVerse นะ นี่ไงเทมาตัวนี้ ก็ให้เราไปเอาโลดอนเหมือนเดิมนะ โลดอนบอกใช้งาน ไป เราจะคำรามตอนบินขึ้นไป อี แล้วก็สังเกตตรงนี้นะผมตรงด้านหลังของเราเนี่ยด้านหลังไอ้ตรงเนี้ยรับง่ายๆนะตัวนี้ไม่อยู่ไม่ไกลมากนะแล้วกดยกเลิกการบินไป ยกเลิกเป็นหัวคิงกิโดล่าเนี่ยแต่แรกผมคิดว่าเป็นคิงกิโดล่าโชวานะมันมีสองหัววันนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็นของเหล็กนะผมเลย แล้วก็ เดี๋ยวรอมันหายบินแป๊บ ได้แล้วนะแล้วก็กดเหยียบไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะมีเหรียญตานะฮะ มันก็จะได้คิงกิโดล่าเหล็กนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนรับคิงกิโดล่า2019กันนะผม คิงกิโดล่า2019วิธีการรับก็ง่ายๆนะผมก็ ซึ่งผมลืมบอกนะว่าไอ้ map เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับ map ไคจูเวิลด์ที่เป็น map หลักเลยนะผมคือเราไม่ต้องเรา ได้ของอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับอีก map นึงเลยนะก็คือไม่ยุ่งยากอะไรมันจะอยู่ใกล้ๆที่ ตรงนี้นะที่รับไอ ตัวเนี้ยไอสปลัดอะไรสักอย่าง แล้วก็บินไปเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าคิงกิโดล่า2019ผมเจอด้วยความบังเอิญเหมือนกัน บินอยู่เจอเฉย เราก็ หาตรงนี้เราก็บินมาตรงนี้แล้วเห็นอะไรตรงนู้นไหมฮะ นั่นไม่ใช่ผู้เล่นนะฮะเป็นก็อดซิลล่า เป็นก็อดซิลล่าการ์ตูนน่ารักน่ารักนะผมตัวนี้ เฮ้ยกดยกเลิกบินไปก่อนได้ไหมเฮ้ย บินต่อได้ไหมเนี่ย บินต่อไม่ได้มันติดนะฮะมันติดอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นก้อนหินนะสังเกตดีๆนะเผื่อที่เป็นผู้เล่น เอาบ้า ก็จะสัก ผม เอ้ยโรดอน ผมว่าโรดอนผมน่าจะอะไรสักอย่างแล้วแหละ มันยังบินอยู่อ๋อมันยังบินอยู่นะ มันไม่ได้อาการหนัก มันยังบินอยู่ต่อได้ไหมเนี่ย บินต่อไม่ได้แล้วนะกดวิ่งไปเลย จะเป็นก็อดซิลล่าการ์ตูนนะผม ก็อดซิลล่าการ์ตูน ไปเร็วๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวนี่เห็นไหมจะเป็นก้อนหินนะแล้วเราก็กดเหยียบมันไปนะแต่แรกเราอาจจะไม่ได้นะเราต้องเหยียบข้างบนเหยียบไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้อีเวนต์ พอได้อีเวนต์แล้วเป็นตัวนี้นะผม เป็นตัวนี้นะอย่าเป็นตัวนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นตัวนี้นะตัวนี้นี่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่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 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ นี่เท่เหมือนกันนะ ออกแนวสีเขียวๆมากกว่า แล้วก็มี Atomic Red เป็นสี เป็นไฟนะผมเป็นไฟ ก็จะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยเบากว่าชินก็อตเยอะ ส่วนไอ้ผู้นี้นะที่เป็น burning อะไรเนี่ยมันต้องเติมนะฮะอย่ามาถามผมว่าเอ้ยมันรับยังไงครับสอนรับหน่อยครับก็ซิล่า2021สอนรับหน่อยครับสอนรับหน่อยครับมันเป็นตัวเติมครับไอ้พวกที่อยู่ฝั่งนี้มันเป็นตัวเติมหมดเลยอย่ามาถามผม ส่วนอินโดมินัสผมก็ยังไม่รู้นะผมต้องไปคาดเดาก่อนโอเคนะสำหรับคลิปนี้เอ้ยยังไม่จบเดี๋ยวผมจะมาสอนรับคิงกิโดล่า2019ด้วย ผมว่าค่อยสอนรับคลิปหน้าแล้วกันนะฮะผม ก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนเผื่อที่มันอยู่ใกล้ๆผมจะได้สอนรับด้วยเดี๋ยวขอหน้าตัดคลิปก่อนนะ ผมมันเข้ามาในห้องนะฮะผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วย นะเมื่อกี้คลิปผมเผลอกดตัดผมจะกดตัดคลิปนะมันเผลอไปกด กด ช่างมันเผลอกดหยุดคลิปเผลอกดแบบ ยกเลิกการอัดวิดีโอนะฮะแต่โชคดีนะที่คลิปเมื่อกี้มันยังอยู่ แล้วเราก็บินมาตรงนี้บินมาแถวๆนี้แหละ บินมาบิน คราวนี้จะสอนลามูโตนะครับผม มุโตะนะ เป็นมุโตะพรามนะครับผม มุโตะพราม ราชินีมุโตะนั่นเอง ไม่ใช่มุโตะพามไม่ใช่คิงมุโตะนะอย่าเข้าใจผิด ตัวใจไอ้ห้อมดังว่าดูดีดงดีดีโดดีดงบุตงบุตง ให้หนูดีดงเด่นนามึงเนื้อตุนู่นไงนู่นไงเห็นไหม เดินมาเรื่อยๆแบบทุกคนมันไม่เสียเวลาครับสำหรับผมมันเสียเวลามาก อ่ะแล้วทุกคนก็เหยียบเหยียบเหยียบไปเรื่อยๆจะได้อีเวนต์ โอเคนะต่อไปทุกคนก็บินมาตรงนี้ บินบิน บินบินบิน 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 บินมาตรงนี้ บินมาตรงนี้หรือเปล่า ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เรารับไปแล้วหรือเปล่า น่าจะรับไปแล้วนะครับผมน่าจะ มึนเมาเอง เราบินมาตรงนี้เห็นไหมที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ อันนี้ก็คือคิงกิโดล่า2019โดยเราต้องลงมาเลยปุ๊บ แต่แรกผมก็คิดว่ามันไม่ได้หรอก เพราะผมเดาเอาเองเหมือนกันไอ้วิธีเนี้ยผมไม่เห็นยูทูบเบอร์คนไหนทำเลย ขนาดไปพิมพ์ยังหาไม่เจอไม่เชื่อคุณก็ไปหาดูสิครับ น่าจะเป็นฝรั่งที่สอนแต่ว่าผมแล้วทุกคนก็เหยียบเหยียบเหยียบแถวๆเนี้ยเพราะว่ามันเอายากหน่อยนะเหยียบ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 แล้วทุกคนก็จะได้อีเวนต์เป็นคิงกิโดล่า2019นะผม คิงกิโดล่า2019แล้วทุกคนก็กดมาดิ เห็นไหม คิงกิโดล่า2019ใช้ได้นะเนี่ยตัวนี้เท่มากนี่ ดูได้ด้วย บินได้ด้วยนะ skill เยอะมากตัวนี้ เป็นตัวแรกๆเลยนะที่ผมเห็นว่ามี skill ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะแล้วอยากได้ แล้วถ้าหาก ผมทำผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะฮะหรือว่า อยากได้ตัวไหนก็บอกมาได้ผมจะได้ไปหาวิธีการเอามาโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย